สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางรัตนาศรีเหรัญ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ และนายฮาเรซ คูปจันดานิ กรรมการผู้จัดการบริษัทไมโครซอฟท์ประเทศไทยจำกัด พร้อมคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงาน ผลการจัดการแข่งขัน การนำเสนอผลงานด้านเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนสำหรับครูไทย ที่สอนในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด ครูไทยสามารถนำเทคโนโลยีสารสนเทศ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆภายในชั้นเรียน ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการนี้ผู้ชนะเลิศการแข่งขัน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัล
วิทยาลัย